สวัสดีค่ะ พิมชนกชำนาญเลขที่ 18 ห้อง 937 ชื่อเล่นชื่อว่าแตมค่ะ กิจกรรมที่แตมเลือกมาสำหรับงานนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมวาดรูปนั่นเองค่ะ การวาดรูปเป็นกิจกรรมที่ทุกคนสามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่หรือว่าวัยรุ่น การที่เราจะวาดรูปได้เนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์ แต่ละคนเนี่ยจะมีจำนวนของอุปกรณ์ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นไม่ต้องสนใจอุปกรณ์ที่เรามีก็ได้ สิ่งที่เราใช้จะมีพู่กัน ปากกา ดินสอ ยางลบ ถาดสี สีน้ำ แล้วก็สีอื่นๆ แล้วก็จะเป็นกาวกันสีน้ำด้วยค่ะสำหรับการวาดรูปพื้นฐานแล้วก็มีแค่3อย่างนี้ก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ วิธีการวาดรูปนั้นก็ตรงตามตัวเลยค่ะ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องเริ่มต้นด้วยการร่างภาพขึ้นมาก่อน อันนี้เป็น time lapse ที่เราอัดเอาไว้ค่ะ อันนี้เป็นงานร่างที่สมบูรณ์ค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือเรื่องของการลงสีค่ะ การลงสีเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากการลงสีพื้นก่อน หรือที่เรียกกันว่าสีเบสนั่นเองค่ะ วิดีโอนี้เป็น progress time lapse ที่เราแอบอัดเอาไว้นิดนึงค่ะ จริงๆแล้วเราไม่ชอบการลงสีส่วนนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าต้องให้งานเดินเราก็ต้องเริ่มงานจากตรงนี้ใช่ไหมล่ะคะ อันนี้เป็นงานสมบูรณ์ค่ะ เป็นเบสชั้นแรกของเรานั่นเอง เมื่อลงสีเบสเสร็จแล้วเราก็จะทำการลงสีชั้นต่อไปต่อค่ะ โดยเราจะค่อยๆเริ่มจากตัวละครแล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อลงสีเบสชั้นที่2เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆเก็บรายละเอียดต่อค่ะ อาจจะเริ่มจากพวกตัวละครหรือว่าพวกรายละเอียดจากพื้นหลังเล็กๆต่างๆ โดยใช้พู่กันหัวเล็กค่อยๆจิ้มแล้วค่อยๆวาดค่ะ และสุดท้ายอันนี้จะเป็นงานที่เสร็จสมบูรณ์ของเรานั่นเองค่ะ เมื่องานเสร็จสมบูรณ์เรามักจะเอารูปที่ได้เนี่ยมาแปะลงในสมุดอาร์ตบุ๊กของเราค่ะ ต่อจากนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของการวาดรูปกันค่ะ สำหรับเราแล้วการวาดรูปเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึก คลายเครียดมากๆเลยล่ะค่ะ อย่างตอนไหนที่เศร้าหรืออึดอัดหรือรู้สึกกดดันเราก็จะหยิบปากกาและกระดาษออกมาเริ่มวาดรูปแล้วก็ระบายอารมณ์ของเราลงไป การวาดรูปยังสามารถช่วยสร้างเสริมจินตนาการและก็เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ให้ได้อีกด้วยค่ะ การวาดรูปยังถือว่าเป็นการฝึกสมาธิให้สำหรับนักวาด เพราะถึงแม้ว่ารูปที่เราวาดออกมาจะออกมาจากจินตนาการ แต่การที่เราจะวาดรูปได้เนี่ยค่ะ เราต้องมีสมาธิแล้วก็ต้องมีใจจดจ่อกับงานนั้นๆ ถึงจะได้ออกมาเป็นรูปที่เห็นๆกันได้ค่ะ นอกจากประโยชน์ทางด้านอารมณ์แล้วยังมีประโยชน์ทางด้านร่างกายอยู่เล็กน้อยก็คือการฝึกกล้ามเนื้อมือนั่นเองค่ะ ยังไงเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ